หนุ่มกรรชัยเคลียร์ชัดดราม่าให้พื้นที่คนร้ายแถมพูดให้กำลังใจ จากเหตุการณ์สะเทือนขวัญประชาชนนายกวินแสงนิลกุลอดีตทหารเกณฑ์ก่อเหตุอุกฉกรรจ์ต่อเนื่องใช้อาวุธปืนขนาด.38 ยิงผู้บริสุทธิ์เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อจนเสียชีวิตเหตุเกิดภายในซอยลาดพร้าว 25 และอีกสถานที่เป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ในโรงพยาบาลสนามสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีจังหวัดปทุมธานีกระทั่งต่อมาในโลกออนไลน์ต่างแชร์นาทีที่หนุ่มกรรชัยคุยโทรศัพท์กับคนร้ายเป็นคนสุดท้ายเพื่อเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวที่พูดว่าให้ใจเย็นๆทุกอย่างมีทางแก้วางปืนแล้วมอบตัวออกมาเลยนะมอบตัวเลยนะและยกมือขึ้นอย่าถือปืนออกมานะแล้วถ้าออกมาแล้วก็โทรมาคุยกับพี่นะเป็นกำลังใจให้โอเคนะขอบคุณนะและแน่นอนว่ามีคนชื่นชมก็ต้องมีคนจับผิดดราม่าว่าทำไมต้องให้พื้นที่คนร้ายแบบนี้โดยล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้อธิบายผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่าติดต่อไปทางคนร้ายจริงชายคนนั้นก็บอกว่าแม่โทรมาแล้วจะมอบตัวแล้วเราก็เลยบอกวิธีว่าโอเคอย่าถือปืนออกไปแล้วก็ยกมือขึ้นเขาก็ฟังนะเท่าที่ทราบว่าเขายกมือขึ้นแล้วไม่เอาปืนออกไปส่วนที่หลายคนข้องใจว่าทำไมต้องพูดว่าให้กำลังใจกันด้วยก็ต้องขอชี้แจงว่าก็ถ้าพูดแบบออกมาเลยอย่าถือปืนออกมานะเว้ยมีอะไรขึ้นมาคนที่เดือดร้อนก็คือตัวประกันซึ่งตอนนั้นก็เป็นญาติที่นอนติดเตียงอยู่เลยพยายามพูดให้เบาลงขอบอกว่าไม่ได้จะเข้าข้างหรือเห็นใจคนร้ายผมไม่เคยมีความคิดแบบนั้นในมุมมองของสถานการณ์ที่ผมได้พูดคุยกับเขาหลังจากทุกอย่างคลี่คลายหมดแล้วถึงมีการเอาคลิปมาเปิดคือเราต้องการให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างยืนยันไม่ได้ให้พื้นที่กับคนแบบนี้ไม่ได้อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดเป็นเยี่ยงอย่างและไม่ได้ตั้งใจจะโทรไปคุยเป็นความบังเอิญมากกว่าและที่ผมคุยกับเขาผมต้องการให้ฟังว่าเขาโดนอะไรโอเคเขาอยากระบายเราก็รับฟังเราก็พยายามประเมินสถานการณ์และเขาก็ติดตามสถานการณ์ของตัวเองผ่าน Facebook ตลอดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตำรวจทำอะไรอยู่บ้างใครด่าเขาอยู่บ้างฉะนั้นเรามั่นใจว่าเรานำเสนอออกไปแบบสดๆตอนนั้นเขาเห็นเขารู้หมดและเขาต้องการพูดระบายความคับแค้นใจเราก็ทำได้แค่รับฟังถ้าหลายคนเข้าใจผิดว่าไปเกี่ยวอะไรกับเขาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทั้งนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจไม่ใช่ของเรา มันเป็นแค่จังหวะช่วงเวลาบังเอิญเท่านั้น หนุ่มกรรชัยกล่าว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ